แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ เงินออมสำคัญสุดนะครับ คนอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี แล้วยังไม่คิดจะเก็บเงินออมไว้ใช้ยามเกษียณนะครับ บำนาญบำเหน็จถือว่าช่วยไม่ได้มากเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็สามารถแชร์ประสบการณ์ประกันสังคมที่ท่านเจอมานะครับ จากทางบ้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาพูดคุย แล้วก็เอาประสบการณ์เหล่านั้นนะครับ มาแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบเพื่อเป็นแนวคิดในการปรับประยุกต์ใช้นะครับกับตัวเองนะ อ่าวันนี้นะครับมีท่านหนึ่งนะที่แชร์ประสบการณ์นะครับมาแล้วก็ผมอ่านแล้วผมเห็นด้วยเลยนะครับ ประสบการณ์ที่ที่ว่านั้นก็คือเงินออมสำคัญสุดนะครับ คนอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีไม่ยังไม่คิดจะเก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณ จะมีบำเหน็จหรือจะบำนาญของประกันสังคมก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับ เพราะมันไม่สามารถมาเพราะมันไม่ได้มากพอที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเอง นี่คืออความคิดเห็นที่ผมเห็นด้วยมากเลยนะครับ เพราะว่าบำเหน็จหรือบำนาญก็ตามเนี่ยนะครับเขาให้ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอก นะครับ แม้กระทั่งบำเหน็จเนี่ยมันก็ไม่กี่แสนนะครับ ถามว่าเงินไม่กี่แสนเนี่ยจะต้องใช้หลังเกษียณอีกอาจจะสิบปียี่สิบปีบางทีมันไม่พอจริงๆนะครับ แต่มันก็ช่วยได้นั่นแหละ บำนาญก็เหมือนกันนะครับ ได้ เดือนหนึ่งอาจจะ ห้าพัน นะครับ เดือนหนึ่งอาจจะ สี่พันแปดร้อย อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆพูดกันตามตรงนะครับว่า ต่อให้ใช้อย่างประหยัดกระเบียดเกษียณนะครับ มันก็อาจจะไม่พอนะครับ มันอาจจะใช้แค่รับประทานได้นะครับ อย่างเดียว แต่เวลานะครับเจอ เจอกับในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด หรือต้องไปหาหมอหาหมอ ต่อให้มีบัตรทองนะครับ ไปหาหมอ มันก็ต้องมีค่ารถนะครับ ค่าเสียเวลานะครับ หรือซื้ออะไรจิปาถะอีกนะครับ กินยาก็อาจจะ อาจแบบป่วยเล็กๆน้อยๆอาจจะต้องซื้อยาใน ใน ในร้านขายยาอะไรแบบเนี้ยนะครับ คือบางทีจะไปรับยาแก้ปวดเพียงอย่างเดียวกับ ใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยบางทีมันไปต่อคิวนานนะครับ ใช้เวลานานอาจจะไม่คุ้มกับการแค่แค่เข้าร้านขายยาและซื้อยาอะไรเงี้ย พวกนี้มันก็ต้องมีเงินทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เงินเก็บนะครับ มันก็ต้องมีส่วนหนึ่งนะ มันจะปล่อยแบบไม่มีเงินเก็บเลยนะครับ รอใช้ บำนาญอย่างเดียว รับบำนาญอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ มันอาจจะไม่เพียงพอในการดำรงชีวิต คือมันก็ ใช้ มันก็ดีกว่าไม่ไม่มีอะไรเลยอ่ะดีกว่าไม่มีหลักประกันอะไรเลยใช่ไหมบำนาญอย่างน้อยได้บำนาญมาแต่ถามว่ามันพอมันต้องขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละท่าน บางท่านเนี่ยมันไม่พออยู่แล้วแหละนะครับบางท่านอาจจะบอกว่า สี่พันแปดร้อย อาจจะพอสำหรับคุณก็ได้นะครับแต่แสดงว่ามันไม่อาจจะไม่เผื่อกรณีฉุกเฉินจริงๆจังๆนะครับเลยก็ได้นะถ้าแบบนั้นเนี่ยก็อันตรายอย่าง ยิ่งนะเพราะบางครั้งเราจะต้องเตรียมเงินไว้เนี่ยเผื่อกรณีฉุกเฉินนะครับจริงๆเลย นะแบบเวลาเราฉุกเฉิน นะครับป่วยกระทันหันที่มันไม่สามารถที่จะ เอ่อเข้ารับ เข้ารับการรักษา ในสถานพยาบาลที่เรามีสิทธิ์ได้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะต้อง สำรองจ่ายเงินด้วยตัวเองไปก่อนอะไรเงี้ยพวกเนี้ยถ้าเกิดมันไม่มีมันก็ลำบากเพราะฉะนั้นลองดูนะครับ เงินเนี่ยมันเป็นพื้นฐานนะครับในการทำหลากหลายสิ่งนะครับในโดยเฉพาะในเกษียณแม้เราจะไม่ได้แม้เราจะเป็นคนประหยัดอดออมนะครับหรือกระเบียดเกษียณ เพียงใดก็ตามมันก็ต้องมีเงินก้อนนะครับสักก้อนหนึ่งในการในการ อคอยเป็นเงินฉุกเฉินรวมถึงเป็นเงินนะครับสำหรับที่จะใช้จ่ายนะครับอย่างอื่นเป็นการ support ตัวบำนาญนะครับเอ่อเป็นการ support ตัวบำนาญไปด้วยในตัวนะครับหรือใช้บำนาญในการ support เงินหลักๆเรานะครับให้ เราไม่ใช้จ่ายนะครับ เงินหลักเรา มากเท่าที่ควรก็มีเงินบำนาญคอยเสริมอะไรเงี้ยนะครับมันต้องเป็นส่วนของคอยเสริมนะเงินหลักๆมันต้องเป็นเงินจากการที่เราเก็บออมเอาไว้นะครับเป็นส่วนใหญ่ลองดูนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับที่เราจะต้องเตือนกันหน่อยเรื่องเงินออมนะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่ง นะครับมาตราสามสิบสามส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ